สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook พูดดังไม่ได้เลยนะคะ นี่จะพามาดูน้องนะคะ รู้จักกันมากี่ปียังไงเดี๋ยวพี่พาไปสัมภาษณ์นะคะน้องบอสนะคะนี่ ค่ะวันนี้มาตัดผมกับพี่กรณ์นะจ๊ะ นิดนึงครับน้องบอสรู้จักกับพี่แจ๊คกี่ปีแล้ววะ
โอ้ นับปีเลยพี่
จะ10 ปีแล้วเนาะ7-8 ปีแล้วจ้า วันนี้น้องบอสมาตัดผมนะคะน้องบอสตอนนั้นมาในของดัชชี่ The Idol เนาะ The Idol ของช่อง 3นะคะวันนี้น้องบอสรุ่นเดียวกับน้องเต้ยอะเต้ยพงศกรอะ พงศกรหรือพงศธรนะ พงศกร วันนี้น้องมาตัดผมนะคะผมยาวมากและโทรมนะคะเดี๋ยวยังไงทุกคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาพ่อนางรับเดินแบบนะจ๊ะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปตัดผมก่อนเนาะ ตามมาดูนะจ๊ะว่าพี่กรณ์ตัดผมทรงอะไรให้พี่เต้ยวันนี้จ้า ตามมาดูด้วยกัน เรียบร้อยจ้ากับน้องบอสนะคะ นี่หล่อหรือเปล่าพี่กรณ์จัดให้จ้า เลิศไหม ครับไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นๆกันลุกขึ้นยืนก่อนมานี่มาครับ โอ้ อันนี้ไม่ได้เปื้อนสีใช่ไหมไม่เป็นนะนี่ครับ สูงมาก ดู ถ้าว่างั้นอย่างนี้นะสูงมากไปเดี๋ยวตามไปถ่ายรูปกัน